เอาละครับกลับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็กลับสวัสดีทาง Facebook ด้วยนะครับก็วันนี้นะครับก็เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Mobile Legends นะครับก็วันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับแนะนำมานะครับบอกว่าพี่ช่วย ออกแนวทางการออกของให้หน่อยนะครับพี่ไม่ต้องเล่นหรอกให้พี่เข้าไปที่เกียร์แล้วลองทีละฮีโร่ฮีโร่โอเคผมก็จะทำให้นะครับแต่ผมจะทำให้ EP ละ5ตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เกียร์กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับจนตัวสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวจะมา EP ละ5ตัวนะครับก็โอเคนะครับก็ EP แรก EP นี้ก็ต้องเป็นนักธนูนะครับชื่อว่ามีอานะครับนักธนูนะครับนี่ครับ ผมจะให้ดูฮีโร่ก่อนดีกว่าครับนี่ครับมีอาตัวนี้นะครับเป็น นักธนูแสงจันทร์นะครับก็เป็นสายโจมตีนะครับ โอเคถือได้ว่าถ้าคนออกของตัวนี้เป็นนะครับจะบอกได้ว่าโคตรของโคตรโหดเลยนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันต้องออกของอะไรมั่งนะครับโอเคนะครับ การออกของของมีอานะครับอย่างแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนนะครับออกรองเท้า ก่อนนะครับออกรองเท้าไหนรองเท้าอยู่ไหนวะนี่ครับการเคลื่อนไหวนะครับผมอยากให้เพื่อนนะครับออกรองเท้านี้ก็ได้นะครับ speed การโจมตีนะครับหรือว่า บวก25 รี damage magic นะครับแล้วก็เฉพาะ40 speed เคลื่อนไหวนะครับคือคุณจะออกอันไหนก็ได้ครับ2อันนี้นะครับ โอเคแต่ผมจะออกอันนี้มากกว่านะครับเพราะว่ามันจะบวก 15% speed โจมตีนะครับ โอเคครับพอเราออกรองเท้าเสร็จนะครับอย่างที่2นะครับเราจะมาออก เขี้ยวแห่งลาภก่อนนะครับมันจะบวก75โจมตีกายนะครับแล้วก็เฉพาะบวก 25% ดูดเลือดนะครับ อย่างที่3นะครับเราจะออกไอ้นี่นะครับเราจะออกไอ้นี่เลยนะครับนี่ วิญญาณสีโลหิตนะครับมันจะบวก30โจมตีกายนะครับแล้วก็บวก 40% speed โจมตีนะครับแล้วก็บวก 10% โอกาสติด critical นะครับ โอเคนะครับแล้วก็อย่างที่4นะครับก็ไล่ตามกันไปเลยครับผมแนะนำให้ออกไอ้นี่นะครับดาบทำลายล้างครับบวก75โจมตีกายนะครับแล้วก็บวก 20% โอกาสโจมตี critical นะครับแล้วก็บวกเฉพาะ 50% cri damage นะครับก็เอาง่ายๆครับถ้าเพื่อนๆออกเซต4เซตนี้ได้นะครับขอบอกว่ายิงโคตรโหดเลยครับโอเคเราไปดูอย่างที่5กันเลยดีกว่านะครับของอย่างที่5นะครับเราจะออกเป็น ไอ้นี่อีกอันนึงนะครับเพื่อที่ไม่ให้มันทับ damage นะครับเพราะว่า มันสามารถออกของทับกันได้นะครับแต่ว่าคุณความสามารถมันจะทับกันนะครับก็เราจะมาเป็นออกอันนี้แทนนะครับเข็มเธอนะครับบวก30 speed โจมตีแล้วก็บวก 8% speed เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็บวก20โอกาสติด critical นะครับ โอเคนะครับอย่างสุดท้ายก็เป็นไปเป็นนู่นเป็นนี่เป็นไปไม่ได้ครับก็ต้องออกอันนี้ครับใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับเพราะว่าคือสายโจมตีนะครับก็คือไอ้นี่มันน่าจะโหดสุดแล้วครับก็ในการดูครับบวก130โจมตีกายนะครับแล้วก็บวก 25% speed โจมตีนะครับแล้วก็บวก 10% นะครับโอกาสติด critical นะครับ โอเคนะครับสำหรับนักธนูนะครับผมแนะนำว่าให้ออกเซตนี้นะครับนี่ครับ เซตที่ผมเรียงไว้อย่างนี้ครับคืออาชีพมีอานะครับเป็นอาชีพสายโจมตีนะครับถ้าออกของได้ครบขนาดนี้นะครับก็ จะ late game นะครับ late game ยังไงก็สู้ได้ทุกตัวครับถ้าทีมเปิดดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตัวที่2กันเลยดีกว่าครับคือ ตัวนี้นะครับ ผมจะให้ดูฮีโร่ก่อนนะครับ <coughs> บามอสนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายพลังป้องกันนะครับ แล้วก็โจมตีนะครับ แต่ว่า เพื่อนๆหลายคนต้องคงสงสัยนะครับ ว่าตัวนี้จริงๆแล้วจะเล่นสายอะไรให้มันเทพดีนะครับ ก็จากการที่ของมันแนะนำมาให้เราก็คือมันจะเป็นสายป้องกันนะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เล่นสายป้องกันนะครับ เพราะว่าสายป้องกันถึกก็จริงครับ แต่มันฆ่าใครไม่ได้ครับ มันถามว่ามันฆ่าได้ไหมมันฆ่าได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่โหดนะครับ late game มาผมว่า ถ้าเจอตัวแท้งแบบว่าเล่นสาย damage เราไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนเขาจะไม่ค่อยเล่นสายป้องกันกัน เขาจะเล่นสายโจมตีกันครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าออกอะไรก่อนดีนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะออกรองเท้าก่อนนะครับ รองเท้าครับ รองเท้าคู่ไหนครับ รองเท้าไอ้นี่ก็ได้นะครับ บวก25 รี damage magic นะครับ นี่ครับ อย่างที่สองนะครับ ผมแนะนำให้ออกไอ้นี่ครับ เขี้ยวก่อนเลยนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงให้ออกตัวนี้ก่อนก็คือว่ามันถูกครับ มันสามารถออกได้เร็วนะครับ โอเคนะครับ อย่างที่สามนะครับ ผมอยากให้ออกป้องกันนะครับ ผมอยากให้ออกป้องกันสักชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่เราจะ ไม่โดนหนักเกินไปครับ โอเคครับ ผมอยากให้เพื่อนๆออกไอ้นี่ก็ได้ครับไอ้นี่ก็ได้ FP การต้านเวทนะครับ หรือว่าไอ้นี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ออกไอ้นี่ดีกว่านะครับ ก็บวก9บวก920นะครับ FP นะครับ บวก50การต้านทานเวทนะครับ ออกไอ้นี่ก็ดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ ต่อไปก็เป็นสาย damage ไปเลยนะครับ ก็ออกไอ้นี่ก่อนนะครับ นี่ ไม่ออกอันนี้ครับเคมเทอร์ครับ speed โจมตีนะครับ แล้วก็บวก8% speed เคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็อย่างที่5นะครับ อย่างที่5ก็เป็น ไอ้นี่เลยนะครับ นี่ครับไหนวะหายไปไหนวะ นี่ครับ เป็นอันนี้เลยครับ บวก100นะครับโจมตีไกลนะครับ บวก20ลด cooldown นะครับ ulti เราจะได้ cooldown เร็วๆนะครับ ก็ อย่างที่6นะครับ ก็พลาดไม่ได้นะครับก็คืออันนี้นะครับ ใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับ ก็ ของอาชีพสายนี้ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ดูกันได้นะครับ ก็ถามว่าทำไมผมถึงออกอย่างนี้นะครับหนึ่ง คือ ส่วนมากเขาจะเล่นสายนี้กันทั้งนั้นนะครับอาชีพตัวนี้นะครับ ก็จะเขาจะทิ้งป้องกันไว้อันนึงเพื่อที่มันจะไม่บางเกินไป แล้วมันก็จะไม่ ถึกเกินไปนะครับ แต่เราจะได้ผลจากการ damage เราแรงครับ เราจะสามารถหมุนก็ได้ ulti ก็ได้ ตีธรรมดาก็ได้นะครับ ตีธรรมดาก็จุกนะครับ ก็เหมือนกับเราเล่นอาลูกาดนะครับคล้ายๆครับ พอ skill หมดอาลูกาดต้องตีนะครับ ถ้าอาลูกาดไม่ตีก็อ่อนอยู่ดีนะครับ แต่พออาลูกาดตีแล้วตีโคตรแรงครับ ก็เหมือนกับอาชีพนี้แหละครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็โอเคครับ ต่อไปเราก็ไปเซเบิร์กนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูฮีโร่ก่อนนะครับ อาชีพเซเบิร์กนะครับ เซเบิร์กตัวนี้ก็จะเป็นสายโจมตีนะครับ พลังโจมตีนะครับ ก็ตัวนี้ถือบอกได้ว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นกันได้แบบว่าตุเลงตุเลงกันแบบว่าคงน่าจะออกของเป็นกันแล้วแหละ แต่คือมาดูวิธีการออกของแบบว่าของผมบ้างดีกว่า โอเคนะครับ วิธีการออกของผมนะครับ ของตัวนี้นะครับเซเบิร์กนะครับ ก็อย่างแรกครับ ผมจะไม่ออกรองเท้าก่อนนะครับ ผมจะออกไอ้นี่ก่อนเลยนะครับเขี้ยวแห่งลาภนะครับถ้าเพื่อนๆคงสงสัยมาผมออกไอ้นี่ก่อนคือก็อย่างที่ผมบอกไปครับมันถูกแล้วมันออกได้ไวนะครับ อย่างที่สองเราก็จะออกรองเท้านะครับ ผมจะออกรองเท้าเป็นรองเท้าว่องไวนะครับ เป็นบวก15โจมตีนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ ผมก็จะออกไอ้นี่เลยนะครับ นี่ครับวิญญาณสีโลหิตนะครับ อย่างที่สี่นะครับ ผมจะออกไอ้นี่เลยนะครับ นี่ครับใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับ อย่างที่ห้านะครับ ผมก็จะออกเป็นไอ้นี่นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ออกของแค่นี้พอนะครับสำหรับเซเบิร์กนะครับตีเร็วโจมตีแรงนะครับ แล้วก็ถึกด้วยนะครับนี่ครับชุดนี้นะครับเซตนี้เลยนะครับนี่ ตัวนี้คือสายป้องกันนะครับอมตะอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ก็ เซตของเซเบิร์กก็จะมีประมาณนี้นะครับ คือผมต้องเร่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแล้วผมจะไม่สามารถลงได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับ มันพอมันลงเกิน15 นาทีแล้วมันลงคลิปไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องเอาไปตัดย่อนี่ก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ โอเค ตอนนี้ก็ตัวที่3นะครับ โอเคนะครับ ของเซเบิร์กออกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตัวที่4กันเลยดีกว่านะครับ ตัวที่4นะครับ ตัวที่4เป็นอาชีพเอลิซ่านะครับ เป็นอาชีพสาย อะไรผมก็ไม่มั่นใจนะ ผมว่ามันเป็นสายทักษะนะครับ แต่เอาจริงๆมันก็คือสายนักเวทแหละครับ บทบาทมันคือนักเวทนะครับ แต่ว่าสายนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกของยังไงนะครับ เพราะว่าเอาตามที่ผมถนัดแล้วกันนะครับ ที่ผมออกของแล้วมันเล่นแล้วโหดๆนะครับ โอเคนะครับ สายนี้มันก็จะเป็นสายนักเวทนะครับ ก็ดูครับดูจากการที่เขาแนะนำมา มันก็คือสายนักเวทนั่นแหละครับ คือตัวนี้นะครับ ถ้ามันออกของนักเวทนะครับ skill 1มันจะแรงมากครับที่ปล่อยไอ้นั่นไปปล่อยอะไรไม่รู้ไปแล้วก็เราสามารถ warp ไปได้ แล้วก็ ulti มันครับ ulti มันขึ้นอยู่กับ ulti มันขึ้นอยู่กับพลังเวทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะขึ้นอยู่กับพลังเวทนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็ ตัวนี้นะครับ ผมจะไม่เน้นออกรองเท้าก่อนนะครับ เพราะว่ามันมี warp ไปนะครับ ผมก็ไม่ค่อยใส่ใจมันเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกนะผมจะออกอันนี้ก่อนเลยนะครับนี่ครับ อาวุธเทพพิทักษ์นะครับ บวก90พลังเวทนะครับ แล้วก็เฉพาะ25%พลังเวทนะครับ อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองเราจะมาออกอันนี้นะครับ นี่ครับ เปลวไฟแห่งความโกรธนะครับ บวก75พลังเวทนะครับ แล้วก็บวก5% speed เคลื่อนไหวนะครับ บวก25 รี damage นะครับ อย่างที่สี่ก็คือนี่ครับรองเท้าที่มันให้มาก็เป็นรองเท้านี้เลยนะครับ บวก25รี damage นะครับ อย่างที่สี่นะครับ <coughs> ขออภัยครับ อย่างที่สี่คือนี่เลยนะครับ ไม้กาลสิทธิ์นางฟ้าครับ บวก25แล้วก็บวก40%เจาะ magic นะครับ โอเคครับ อย่างที่หกก็ตามนี้ครับ อันนี้เลยนะครับ ก็ที่มันไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ปีกเลือกนะครับ ก็บวก150พลังเวทนะครับ <coughs> อย่างที่ห้าผมจะไม่แนะนำให้ออกโล่อันนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆออกโล่เป็นโล่อันนี้นะครับ โล่อันนี้แทนนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ออกโล่ก็ออกอันนี้ก็ได้ครับ มันมีหลายอย่างนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าเพื่อนๆจะออกอันไหนนะครับนี่ครับออกอันนี้ก็ได้ครับ การลดอัตราติดลิติดคีหน้าติดคีมั้งถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ก็สามารถออกอันไหนก็ได้ครับ3อย่าง4อย่างครับหาดูนะครับ แต่ส่วนมากผมจะออกเป็นอันนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันต้านทานเวทนะครับ โอเคก็คือเซตนี้แล้วกันนะครับ ของ อาชีพนี้นะครับ ก็นี่ก็คือตัวสี่แล้วนะครับ ก็ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆแบบว่า ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือ ประสบการณ์ที่ผมเล่นมาล้วนๆนะครับ ก็ผมไม่ได้ไปถามใครนะครับ เพราะว่าจากที่ผมเล่นมาหลายๆตัวอ่อนมั่งกากมั่งดีมั่งก็คือทดลองมาหมดทุกอย่างครับ เพื่อคลิปนี้เท่านั้นนะครับ คลิปที่อยากให้เพื่อนๆดูครับ ทั้งโดนคนอื่นด่านูบมั่งเพราะอะไรครับ เพราะผมพยายามที่ต้องปรับเล่นหลายสายบางสายมันก็อ่อนเกินไปบางสายมันก็เก่งบางสายมันก็พอดีแต่ไม่เก่งมากบางสายก็เล่นไม่จบมั่งอะไรมั่งอะไร ก็ผลสรุปมามันก็จะออกเซตประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับของ ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ EP นี้ก็คือ นาน่านะครับก็ เขาบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอาชีพที่โหดร้ายมากครับสำหรับสาย sup นะครับจะแย่ง kill มันเนี่ยนะครับแย่ง kill ยากมากครับถ้าได้อ55นะครับตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญต่อเกมมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่านาน่าเล่นสายอะไรดีครับอย่างแรกนะครับนี่เลยครับคือผมจัดของมาอยู่แล้วแหละตัวนี้ผมได้จัดของมาอยู่แล้วเพราะ EP ก่อนหน้านี้คือผมได้ลงตัวนี้ไปแล้วไงโอเคผมเลยได้จัดของโอเคนะก็อย่างแรกนะผมจะออกรองเท้าก่อนเลยนะครับ ทำไมผมถึงต้องออกรองเท้าก่อนนะครับก็เพื่อที่เราจะวิ่งไล่ kill ได้ครับรองเท้าผมจะออกรองเท้าเวทมนต์นะครับบวก 10% ลด cooldown นะครับ อย่างที่สองนะครับผมก็จะออกไอ้นี่นะครับ อาวุธเทพพิทักษ์นะครับพลังเวทบวก90นะครับ อย่างที่สามนะครับผมก็จะออกไอ้นี่นะครับ ไม้กาลสิทธิ์นางฟ้านะครับอย่างที่สี่นะครับคืออันนี้เลยนะครับ ปีดเลือดนะครับบวก150พลังเวทนะครับนี่ครับอย่างที่ห้าก็คือนี่เลยนะครับ เปลวไฟแห่งความโกรธนะครับอย่างที่6นะครับก็คือฟรีเดย์นะครับถามว่าอย่างนี่คือออกของแรกแค่5อย่างนี้นะครับ ulti ทีนึงนะครับประมาณถ้าตัวบางๆเช่นบูโน่ธนูหรือตัวอะไรที่บางๆครับถ้าโดน ulti เซตนี้ไปนะครับก็เลือดจะเหลือประมาณเท่าขี้เล็บอะคือน้อยมากครับน้อยจนแบบว่าเราสกิลทีเดียวก็ตายอะ โอเคนะครับก็ยิ่งเราไอ้นี่ไปอีกนะครับบางตัวนะครับโดน skill ต่อสัก200-300ครับโดนถ้าเซตที่ผมบอกนี้ไปนะเซตเนี่ยคือ ถ้าบวกกันอะเลือดพวกศัตรูฝั่งตรงข้ามมันลดอยู่แล้วใช่ป่ะครับถ้าเรา ulti โดนไปสักตัว2ตัวนะผมบอกให้ตายหมดนะครับเพราะว่าถ้าของเซตนี้ครับคือถ้าสู้ดูตัวตัวก็ผมจะอธิบายให้ถ้าสู้ตัวตัวใช่ป่ะครับสมมติว่าผม skill 1ปุ๊บเอาง่ายๆคือผมเสก ulti แล้วก็ปา skill 1ไปตายเลยนะครับ combo เดียวคือตายเลย แต่ถ้าตัวถึกหน่อยก็น่าจะเลือดเหลือประมาณสักนิดนึงนะครับก็ถ้าคนมันเล่นสายถึกก็ต้องมันก็โอกาสตายน้อยครับเพราะว่าแต่ถามว่ามันก็สู้ได้ครับตัวตัวมันก็สู้ได้ครับถ้าออกของเซตนี้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับ EP นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ายังงงหรืออะไรก็ลองวนกลับไปดูหลายๆรอบนะครับแล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับใช้กับคนอื่นหรือว่าใช้กับตัวเองครับว่า ผมเป็นผู้ที่แนวทางออกของให้เพื่อนๆเฉยๆนะครับเพื่อนๆลองเอาไปปรับเปลี่ยนครับว่าเอ้ยตรงนี้มันต้อง ออกก่อนออกหลังออกหน้าออกหลังคือผมออกของตาม step นี้คือผมถนัดแบบนี้ไงแต่เพื่อนๆอาจจะถนัดแบบอื่นมากกว่าอย่างเช่นเพื่อนๆออกรองเท้าไว้ครั้งที่2หรือออกของก่อนแล้วค่อยมาออกรองเท้าอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำให้ครบทุกตัวนะครับผมสัญญานะครับก็เพื่อนๆเรียกร้องมาเยอะนะครับก็วันนี้ผมก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องของผมนะครับแล้วก็